วันนี้เราจะมาบอกการทำให้ น้องเคของคุณผู้ชายนั้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารเสริมผู้ชายชื่อว่าโซโลนะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชาย ที่ เคเกิดการแข็งตัวนะคะ แล้วคุณกลับไปสังเกตตัวเองดูนะว่าเส้นเลือดของคุณที่อยู่ตรงบริเวณนั้น มันปูดขึ้นมาหรือมันเห็นชัด มากขนาดไหน ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันใหญ่ มันก็จะใหญ่ได้จนมันแทบไม่เห็นความปูดของเส้นเลือดที่นูนออกมาบน น้องเคของคุณผู้ชาย เพราะอะไรเราถึงกล้าที่จะพูด เพราะว่าลูกค้าส่งรีวิวมาให้เราดูค่ะ รีวิวเป็นแท่งๆเลยค่ะที่ส่งมาเนี่ย เราก็นำมาวิเคราะห์รูปก่อนทานและหลังทาน ว่าในขณะที่ก่อนทานนั้นเส้น เส้นเลือดที่อยู่ตรงน้องเคเนี่ยมันจะเห็นชัด แต่พอเขาทานไปเนี่ยบอกก่อนนะคะว่าการที่คุณต้องการให้น้องเคของคุณเนี่ยใหญ่เนี่ยคุณต้องให้ระยะเวลาเพื่อบำรุงนะคะ ให้เลือดไปไหลเวียนตรงนั้นเนี่ยได้ ดี แล้วก็เป็นการปรับสมดุลของร่างกายด้วยนะคะ ทีนี้ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยเขากินไปใช่ไหม เขากินไปได้ประมาณสักสองแผง เขาบอกว่า มันมันเริ่มเริ่มแบบใหญ่ขึ้น อ่ะ ทีเนี้ยพอสองแผงของเขาหมดเขาก็มาสั่งใหม่ สั่งใหม่เสร็จทีนี้พอเขาเริ่มกินแผงที่สาม เขาก็ได้ส่งรูปมาให้กับเราดูว่า แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะเพราะมันใหญ่ เพราะเขาเขิน แต่เราอ่ะดูเองเราก็เห็นไงว่าเออเฮ้ย ภาพก่อนที่เขาทานเนี่ยคือมันมีเส้นเลือดปูด แต่พอในขณะที่เขาทานไปขึ้นแผงที่สามนะ คือเส้นเลือดที่มันเคยปูดอ่ะ มันแทบมองไม่เห็นเลย แล้วมันมีความแน่นหนาของมวลกล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นน่ะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนคนที่แบบว่าไปเล่นกล้าม แล้วก็มีหุ่นที่บึกบึนแน่นอะไรประมาณนี้ค่ะ มันดูแล้วรู้สึกว่ามัน น่าจับอ่ะ เออ <laughs> เนาะ อ่า นั่นแหละ เราก็แบบ เออ เฮ้ย มันคือเห็นชัดใหญ่ได้ขนาดนี้ วิธีง่ายๆนะคะ คุณแค่กลับไปดูว่าของคุณจะใหญ่ได้มากแค่ไหนนั้น ถ้ามีเส้นเลือดปูดขึ้นมาเยอะ ก็จะใหญ่ได้ค่อนข้างเยอะ หรือในลักษณะที่น้องเคของคุณเนี่ยแข็งแต่แข็งไม่เต็มที่นะคะ คุณลองเอา เอามือเนี่ยดึงหนังดูนะ ดึงดูว่ามันสามารถขึ้นได้เยอะไหม ถ้าคุณได้มีการบำรุงจากผลิตภัณฑ์ของเราไปนะคะ มันจะเกิดการขยายตัว พอมันแข็งตัว นะ พอมันแข็งตัว มันจะเกิดการขยายตัวเต็มที่จนคุณไม่สามารถที่ดึงหนังของคุณเนี่ย ติดมือละ เพราะมันเต่งตึงเต็มแน่น อืม ใหญ่จริงไม่ได้โม้